เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่านครับ ผมนายสมบัติเครือกีรติธรรม ขออนุญาตนำเสนอโครงการพัฒนานวัตกรรม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของสำนักงานเขตห้วยขวาง ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2569 ภายใต้ชื่อโครงการเปลี่ยนขยะกำพร้าให้โลกน่าอยู่ครับ ในแต่ละปีกรุงเทพมหานครต้องใช้งบประมาณในการบริหารจัดการขยะสูงถึง 12,000 ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นการแก้ปัญหาที่ปลายทาง คือการเก็บขนและนำไปฝังกลบ แต่งบประมาณสำหรับการจัดการที่ต้นทางกลับมีน้อยมาก นี่คือโจทย์ใหญ่ที่เราต้องเร่งแก้ไขครับ โดยเฉพาะในพื้นที่เขตห้วยขวางของเรา ที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงมาก มีทั้งห้างสรรพสินค้า คอนโดมิเนียม และประชากรแฝง สิ่งที่ตามมาคือขยะจำนวนมหาศาล และปัญหาสำคัญที่สุดคือขยะกำพร้า ขยะกำพร้าคือขยะที่ไม่มีใครอยากได้ ขายไม่ได้ราคา รีไซเคิลยากหรือเปื้อนอาหาร ขยะกลุ่มนี้กำลังล้นเมืองและเป็นภาระงบประมาณที่สุดครับ จากปัญหานี้จึงเป็นที่มาของแนวคิดในการต่อยอดนวัตกรรมครับ เดิมทีในปี 2568 เรามีศูนย์เรียนรู้บริหารจัดการขยะที่เน้นเรื่องขยะอินทรีย์อยู่แล้ว แต่ในปี 2569 นี้ เราจะยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ด้วยการจัดตั้งศูนย์เรียนรู้และผลิตขยะกำพร้ารีไซเคิล โดยเปลี่ยนโฟกัสมาจัดการกับขยะกำพร้าที่ไร้ค่าให้กลับมามีมูลค่าอีกครั้งด้วยนวัตกรรม หัวใจสำคัญของโครงการนี้ คือการเปลี่ยนขยะกำพร้าให้กลายเป็น Eco Bricks หรือบล็อกปูถนนรีไซเคิล เราจะไม่ปล่อยให้ขยะพลาสติกชิ้นเล็กชิ้นน้อยถูกฝังกลบอีกต่อไป แต่เราจะนำมาผ่านกระบวนการแปรรูปให้เป็นวัสดุก่อสร้างที่แข็งแรงและใช้งานได้จริง เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จอย่างยั่งยืน เราวางกลยุทธ์ไว้ 3 ด้าน คือสร้างการมีส่วนร่วมให้ความรู้ประชาชนแยกขยะตามหลัก 3 R's Reduce Reuse Recycle ให้เขารู้ว่าขยะในมือเขามีค่า แปรรูปนำขยะกำพร้าที่คัดแยกแล้ว มาผลิตเป็นบล็อกปูถนน Eco Bricks จัดการต้นทางโดยลดปริมาณขยะตกค้าง เพื่อให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่ตามเป้าหมาย สำหรับเป้าหมายความสำเร็จของโครงการนี้ เราวัดผลได้ชัดเจนได้แก่ เราจะมี 1 ศูนย์เรียนรู้และ 1 นวัตกรรมบล็อกปูถนนที่จับต้องได้จริง เราตั้งเป้าลดปริมาณขยะกำพร้าในพื้นที่ โดยนำมารีไซเคิลให้ได้ถึง60%และที่สำคัญคือการนำไปใช้จริงครับ เราจะนำบล็อกปูถนนนี้ไปใช้ในพื้นที่สาธารณะอย่างน้อย 10 แห่ง เช่น สวน 15 นาที ลานกีฬา และโรงเรียนในเขตห้วยขวาง ผลลัพธ์ที่เราจะได้ไม่ใช่แค่ก้อนอิฐครับ แต่คือการสร้างมูลค่าให้กับสิ่งที่เคยไร้ค่า ลดภาระงบประมาณการกำจัดขยะของกทม และสร้างจิตสำนึกใหม่ให้คนในชุมชนห้วยขวางร่วมกันคัดแยกขยะอย่างจริงจัง โครงการนี้คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะเปลี่ยนภาระให้เป็นพลัง ให้เราได้เริ่มลงมือทำเพื่อเขตห้วยขวาง และเพื่อกรุงเทพมหานครของเราครับ ขอบคุณครับ